โอเคครับผมก็อยู่กับผมจอร์ดี้อีนะครับ ก็อยู่กับเซิร์ฟ 4king ซอยจูนะครับ วันนี้ก็จะมา กระทืบคนกันนะครับ <coughs> ถ้าคลิปสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับ เหมือนลอยเวย
เดี๋ยว
ไอ้
มีกี่ชุด
เฮ้ยเหี้ยโรงเรียนเดียวกัน
เรียนไหนกันเนี่ยวะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
อันนี้โรงเรียนไหนครับโรงเรียนไหนโรงเรียนไหน
โรงเรียนวัดครับ
คุ้นๆนะคน
กศนอาชีวะครับ ผมอยู่กศนอาชีวะครับ
ใส่ช็อปด้วยใส่ช็อปด้วย
อะ
ใส่ช็อปด้วยใส่ช็อป
อยู่กนกนี่แหละ
ใส่ช็อปก่อน
เดี๋ยวใส่ให้ดูเดี๋ยวใส่ให้ดู
แค่คนที่ ทำไมกูไม่ได้
เจอกันเด้อเจอกันเด้อ เหี้ย สัตว์ อุ้ยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรสองเลยกันเนี่ย กลัวกลัว อย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลย มึงมาดิมามึงมามึงลงมามึงลงมาไอ้สัตว์มึงลงมามาเอากูเนี่ยมา ไม่ต้องชนหรอกไม่ต้องชนมึงลงมา อุ้ย อุ้ย มาดิสัตว์ มาดิ ขึ้นก่อน เอามึงจะไปไหนอ่ะมึงจะไปไหนมึงก็ลงมาดิ มึงก็มาดิ เอามึงจะไปไหนโอ้อะไรวะ ลงมาดิโง่ เออ ไอ้แล้วเจอกันเด้อเจอกันเด้อ อุ้ยแม่งลองรถละ สัตว์ อย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลยหนูยอมแล้ว โอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อุ้ย กูโดดกูโดดกูโดดอุ้ย ตาย กูตาย
ไอ้ควายไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่มีเสียงจะคุยกับมึงแล้วนะ
ไอ้เหี้ย ฮัลโหลฮัลโหลพี่ทำอะไรกันอะตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่อะ เออ เอาเลยมาเดี๋ยวสัตว์มาเลย
ใครกระดาษตุ๊บตับตุ๊บตับเหี้ยอะไรมึงอ่ะไอ้เหี้ยจุก
มึงก็มาดิไอ้สัตว์เว้ยอะไรไอ้ดำไอ้ฝรั่งขี้นกไอ้สัตว์มาดิ
กูก็ ไอ้เหี้ยที่โอซี ไอ้เหี้ยที่โอซีไอ้สัตว์
มึงมานี่มึงมานี่ไอ้สัตว์มึงจะไปไหน
กูเพิ่งตบไปแล้วคุณไปด้วยกูพูดเรื่องนี้แหละ
ไอ้เหี้ย กูได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับกูนึกว่าใครไอ้เหี้ย
เอาดิกูเองเพื่อนกูเองไอ้เหี้ยเนี่ย
เออไปไปไปไกลส้นตีนมึงไงไอ้เหี้ยหัวทองไป มึงไม่ต้องช่วยนะไอ้สัตว์
เอาเฮ้ยมึงด่าเพื่อนกูเหรอแล้วมึงด่าเพื่อนกูทำไมกูถาม
อย่าหัวทองกูเองกูเอง
แล้วมึงด่าเพื่อนกูทำไมแล้วมึงด่าเพื่อนกูทำไม ไอ้เหี้ยด่าเพื่อนกู
เดี๋ยวก็ตายหากันหมดหรอกไอ้เหี้ย กูตายกูตาย เจอกันเด้อ
ปล่อยมันที่เหี้ยน่าสูง
เดี๋ยวก็ตบไอ้ฝรั่งยีนก มาดิอุ้ย ไอ้เหี้ย <coughs> โหล
โอ้ยครับ
ไปไปเดี๋ยวกูพาไปสร้างบ้านไป
สร้างบ้านหน้ามึงอะ
<laughs> ไปเดี๋ยวกูพาไปตัดต้นไม้ <coughs>
อังอังอัง
อ่างหน้ามึงอ่ะมึงไม้ค้ามไปควาย
อ๋อโทษทีผิดเรื่องไอ้เหี้ย โทษที
ไปดิไปดิ
ไล่หัวฟ้าเสลอเลยดิเดี๋ยวกูโบก
โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงสร้างมาผิดโลกไปเนี่ย
กูอินแค่นั้นแหละกูอิน
อินนี่อะไร มึงมาผิดซีดปะเนี่ยมึงใส่ <laughs> มึงใส่ซีดผิดอันปะเนี่ย <laughs> กูถาม
ฮะ
มึงใส่ซีดผิดอันปะเนี่ย
เออสงสัยกู แตกไฟล์ผิดอันบ่ะไอ้เหี้ย
ใส่ไฟผิดอัน
กูว่ากูเอาไฟล์มาครับมาใส่ใน FiveM อ่ะกูดูทรงดิ
ไอ้เหี้ย <coughs> ไม่น่าเลยมึง ไปตีไปเดี๋ยวกูพาไปตี
แป๊ะแป๊ะแป๊ะ ไอ้เหี้ยประชาชื่นใครเก่าวะไอ้สัตว์ลงมาเอากับเพื่อนกูได้แค่นั้นแหละเฮ้ย
มาดิสัตว์เปิดเลย
เฮ้ยประชาชื่นขโมยใครเก่าวะไอ้เหี้ยกูมาแล้วกูอินแค่นั้นแหละ
เฮ้ย อินมาเว้ย กูอินเลยสัตว์มาดิ
อินมาเฮ้ยอินมารู้แม่งดีรู้แม่งดี
เฮ้ยเฮียมึงต่อยผ่านกระจกได้ไงน่ะ เออ
เฮ้ย มึงโป๊เปล่า เอาแม่งดี
มาดิ
กูอินแค่นั้นแหละกูอิน
มึงก็ใส่จอบดิเฮีย มึงก็ใส่จอบดิไม้ครับไอ้สัตว์
สวย สวย สวยแบบนั้นแหละเพื่อน กูให้มึงคนเดียวพอกูบอกให้เฮ้ยมาดิ
โอ้ยเฮียแม่งมาเป็นร้อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยก็มากูช่วยเพื่อนไงกูช่วยเพื่อนไง ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าไอ้สัตว์เรีย มา ก็มา ก็มาครับก็มาครับ ก็มา ก็มา
ต่อยเป็นด้วยเหรอ กูนึกว่ามึงจะตัดไม้อย่างเดียวนะไอ้สัส
ก็มา เอาก็มาก็มาแล้วกูไงแล้วกูโดนไงแล้วกูโดน
เหี้ย
ตุนไง ไอ้เหี้ยตาย
มึงมาช่วยกูก่อน
ช่วยกูดิมึงช่วยกูก่อน
ช่วยกู
ช่วยกูดิ ช่วยกู
เหี้ย
กูช่วย
เออ
มาก็มากูอินกันนั่นแหละกูอิน
ไอ้เหี้ยมึงโดนอุ้มมาละอ๋อเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูโดนเหม่อเดี๋ยวกูโดนเหม่อ มากูอินกันนั่นแหละกูอินไง
ไอ้เหี้ยกูตายเพื่อน
กูอินไงเนี่ย เฮ้ย กูมาแล้วแล้วกูมากูเชิดแล้วกูเชิดไงแล้วกูเชิด
อุ้มเหมือไหมครับอุ้มเหมือไหมครับ
มันลอยเวน
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบ้าเล่นรหัสพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์26สมัยและใครมึงจะมันล้มกูวะและคลิปที่มึงนั้นฝึกเมื่อก่อนไอสัตว์นั้นคลิปพวกกูนะเงินกูไม่เคยจะขาดกูซื้อทุกอย่างโดยไม่ต้องเซลล์และสูตรน้ำเงินกูต้นฉบับไอสัตว์พวกกูกูอินเตอร์เฟลเหี้ย